สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาทำนมถั่วเหลืองนะครับ ไว้ทานเอง เอาไว้ใช้สำหรับสูตรขนมปังก็ได้นะครับ เป็นขนมปังเจ นะครับ วิธีการทำไม่ยากเลยครับ อันนี้เราเตรียม ในตอนกลางคืนนะครับ ก็มี อันนี้ผมจะใช้ถั่วเหลือง นะครับ ถั่วเหลือง 250 กรัม นะครับ โอเค ถั่วเหลือง 250 กรัม ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ออร์แกนิกก็ดีนะครับ ก็จากนั้นจะเอาไปล้างทำความสะอาดเขาสัก 2-3 รอบนะครับ แล้วก็ เอามาแช่น้ำ พักไว้นะครับ อันนี้ก็หลังจากที่เราล้างนะครับ แล้วก็ แช่น้ำ นะครับ ผมจะใส่น้ำเยอะนิดนึง เพราะว่า เวลาที่เราทิ้งเขาไว้ข้ามคืนเนี่ย เขาจะดูดน้ำค่อนข้างเยอะ อาจจะ 2 เท่าถึง 3 เท่านะครับ เท่านี้นะครับ ปิดฝาพักไว้ นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำกัน อันนี้ก็เป็นตัวถั่วเหลืองนะครับ ที่ผมแช่น้ำทิ้งไว้ นะครับ แช่น้ำทิ้งไว้ 1 คืนนะครับ ประมาณ 8 ชั่วโมง นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมากรองเอาน้ำออกกันนะครับ อันนี้เป็นถั่วเหลือง 250 กรัมนะครับ ที่ แช่ไว้เมื่อวานนะครับ มากรองน้ำออก สังเกตเห็นว่าเม็ดเขาดูแบบ อวบขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาถั่วเหลืองนะครับ มาปั่น เราจะเอาถั่วเหลืองนะครับ มาใส่ โถ แล้วก็ปั่นกัน อันนี้เป็นถั่วเหลือง 250 กรัมนะครับ ผมจะใช้น้ำประมาณ 1 ลิตรครึ่งนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย ก็ปั่นส่วนผสมให้เข้ากัน โอเค พอได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ผมก็จะเอาเขา ขึ้นมานะครับ อันนี้ ผม ใส่น้ำเยอะไปนะครับ ก็เลยล้นออกมา ก็ไม่เป็นไรนะครับ สูตรที่ทำนี้ก็ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับ ผมก็จะมี อันนี้ ก็คือเป็นกะละมังนะครับ แล้วก็ผ้าขาวบาง ที่เอาไว้กรอง ทีนี้ก็จะกรองเอา กากเขาออกนะครับ เอาเฉพาะน้ำนะครับ ห่อเขาขึ้นมานะครับ ถ้าใครต้องการจะเจือจางก็ค่อยเติมน้ำเข้าไปอีกก็ได้นะครับ วิธีการทำพวก อย่างน้ำข้าวกล้องหรือว่า น้ำนมข้าวอะไรเงี้ยก็จะทำวิธีเหมือนกัน นะครับนมแอลมอนด์ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้เมื่อเราได้ น้ำถั่วเหลืองนะครับหรือว่านมถั่วเหลืองของเราละ จะมาใส่หม้อนะครับ แล้วก็ต้มเขาให้เดือดนะครับ พอเขาเริ่มเดือดเนี่ยก็ใครจะใส่น้ำตาล ก็ใส่ได้เลยนะครับ โอเคค่อยๆต้มเข้าไปเรื่อยๆนะครับไฟไม่ต้องแรงมาก อันนี้ผมก็จะช้อนฟองเขาออก นะครับ เอาฟองเขาออก อะไรที่สามารถแบบ ทำเองได้ก็แนะนำแล้วก็เชิญชวนนะครับ อยากให้ทำเองนะครับ เพราะว่า เอาจริงๆเราไม่รู้ว่า โรงงานที่เขาผลิตนะครับ เขาใส่ส่วนประกอบอะไรให้เราบ้าง นะครับ ตรงฉลากหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะครับยังไงของที่รับเข้าสู่ร่างกายก็ ควรจะเลือกให้ดีที่สุดนะครับ อย่างอันเนี้ยถั่วเหลือง1ถุงอย่างเงี้ยก็ ไม่เกิน30 บาทครับแล้วก็น้ำ นะครับ แต่ว่า อาจจะต้องใช้เวลาในการเตรียมนะครับในการทำนิดนึง แต่ว่า มันดีกว่านะครับดีกว่าจริงๆนะครับเพราะเรารู้เราทำเองเราใส่อะไรบ้าง นะครับอันนี้ผมก็จะรอให้เขาเดือดนะครับ อันนี้ผมก็ต้มได้ที่แล้วนะครับเขาเริ่มอุ่นแล้วนะครับ แล้วผมก็จะ กรองเขาใส่ขวดเลยนะครับ โอเค แล้วก็พักเขาไว้ก็อย่าเพิ่งปิดฝานะครับก็พักเขาไว้ อันนี้เดี๋ยวลองชิมรสชาติเขาดูนะครับแต่กลิ่นก็คือนมถั่วเหลืองเลยนะครับ โอเคเลยครับ เดี๋ยวผมจะพักเอาไว้ให้เย็นนะครับแล้วก็ ปิดฝาแช่ตู้เย็นนะครับ ก็กากถั่วเหลืองที่ได้นะครับเราก็เอาไปใส่ต้นไม้หรือว่าจะเอาไปทำเป็นอบแห้งให้มันเป็นผงนะครับแล้วก็เอาไปใส่ เอาไปเป็นส่วนประกอบในขนมต่อไปก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมนะครับในสูตร วิธีการทำตัวนมถั่วเหลืองก็ ไม่ได้ยากนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็ลองทำกันดู ส่วนนมถั่วเหลืองที่ได้นะครับผมจะเอาไปทำเป็นขนมปังสูตรแบบไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ